โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Acedefender นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาไทยก็คือสงครามพิชิตมังกรนั่นเองเป็นไงชื่อเกมเท่ไหมโอเคก็คือเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่มานะท่านผู้ชมก็เปิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนนะฮะแต่ผมอาจที่ 1 กรกฎานะก็ขออภัยจริงๆถ้าเกิดลงไม่ทันฮะเพอเกมนี้เป็นเกมที่ผสมระหว่าง Turn Based กับ Tower Defense นะพูดง่ายปกติเนี่ยเกมแนว Turn Based กับ Tower Defense เนี่ยก็จะเน้นไปหลักๆ ก็คือสมมติถ้าเกิด Turn Based นี่คือ Turn Based ไปเลยใช่ไหม พอถ้าเกิดเป็น Tower Defense ก็จะ Tower Defense ไปเลย แต่ส่วนเกมนี้ก็คือผมชอบนะที่มันแบบมี 2 รูปแบบให้เล่นนะคือแนว Turn Based ด้วย แล้วก็แนว Tower Defense ด้วยแล้วการเล่น Tower Defense เนี่ยก็จะมีการแบบพวกปล่อยสกง skill ก็คล้ายๆกับเกมที่ผมเคยเล่นผ่านๆมานะฮะประมาณนี้เลยตัวละครเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะนี่มีเยอะด้วย แล้วก็จะมีคลาสต่างๆนะฮะท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็มีนี่ตัวละครนี้ฮะเป็นคลาสหายากนะฮะโอเค มาจะพูดอะไรดีต่อ มีเรื่องของเมืองลอยฟ้ามีกิลด้วยนะเกมนี้มีกิลด้วยคือการต่อสู้เนี่ยคือมีการต่อสู้แบบ ออนไลน์นะฮะเป็นการวางแผนกลยุทธ์เพื่อต่อสู้กับพวกเพื่อนๆเรานั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วก็มีกิลเนี่ยก็จะมีการตีบอสด้วยเดี๋ยวผมตีให้ดูไหมโอเคเดี๋ยวตีสักรอบแล้วกันนะโอเคผมจัดชุดนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นชุดที่เก่งที่สุดละ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ มาถ้าเกิดเกมผมพูดอะไร พูดอะไรแล้วแปลกๆก็ขออภัยนะคือผมเกมมันก็เกมมาใหม่อะท่านผู้ชมคือผมก็ทำการ cast ให้ดูเลยแบบเขาเรียกอะไร real ๆเลยอะ โอเคยิงบอสนะฮะ เกมนี้ดีนะผมชอบนะมีเรื่องของความเร็วคูณ4เลยนะปกติผมเล่นบอลพระแม่เนี่ยจะมีแค่คูณ2เองนะก็คืออันนี้คือเร็วมากนี่ผมการซิล แต่คือเกมนี้คือจะไม่มีการแนะนำท่านผู้ชมคือเราจะไม่มีการกด skill เองนะฮะคือพูดง่ายเล่น auto ให้เราคือเรานั่งดูอย่างเดียว แต่ Tower Defense เนี่ยเราจะได้เล่นนะฮะมา โอเคมีเรื่องของ quest 7 วันฮะตอนนี้รับก่อนครับ อันนี้คือ เสร็จสิ้น quest 7 วันจะรับฮีโร่มหากาพย์นะอันนี้คือฮีโร่ที่ น่าจะเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดนะฮะไม่เชิงเก่งดิคือแบบคลาสสูงสุดอะไรประมาณนั้นนะ นี่ก็มีเรื่องอะไรด้วยแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นแจกตัวละครนะฮะซึ่งตัวนี้ผมก็มีแล้วดิเสียดายเลยเอลพีด้าเนี่ย คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเกมนี้นะท่านผู้ชมในการเล่นก็คือสำหรับสายฟรีเนี่ยคือการที่ท่านผู้ชมอยากจะเล่นแล้วก็เก่งเนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้สุดๆก็คือเก่งที่สุดในทีมบอกว่าง่ายคือตอนนี้ตัวที่เก่งที่สุดของผมก็คือเอลพีด้านะเป็นตัวสายแท้งกึ่ง support นะฮะไม่ใช่สายแท้งเลยสาย support นะท่านผู้ชม แล้วก็ค่อนข้างจะ damage แรงพอสมควรเลยผมก็เลยปั้นตัวนี้สุดมากเลยนะ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่น่าจะได้หมดเหมือนกันนะก็คืออาจจะได้ตัวเดียวกันเหมือนกันฮะส่วนตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเกมนี้ครบ1 ล้านคนนะฮะเขาก็จะแจกไลท์เบสมาเป็นตัวละครแท้งเลยนะครับผมคือแท้งหนาๆเลยตัวนี้ผมแนะนำไม่ต้องปั้นสุดก็ได้นะเป็นตัวแท้งอะหรือใครจะปั้นสุดก็คือพูดง่ายมันก็ยืนยาวเลยอะ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครแจกฟรีเหมือนกันฮะ อันนี้ก็เป็นตัวแท้งเหมือนกันนะท่านผู้ชมส่วนตัวพวกนี้ก็คือตัวที่ผมไม่ค่อยใส่ใจอะไรมากถึงแม้มันจะเป็นคลาสตำนานก็เถอะไอ้คลาสหายากก็เถอะโอเคไป มีเรื่องอะไรอีกนะ มีตลาดมืดด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ซื้อของหมดละ แล้วก็มีเรื่องของ quest ล่ารางวัลก็เหมือน เราส่งนักรบเนี่ยไปเอาของว่าง่ายๆเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูนะตามคลาสเพราะเกมนี้มีหลายคลาสอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมส่งสักตัวแล้วกันนะ นี่ครับผมส่งตัวนี้ไป แล้วก็นี่นี่โอเค เฮ้ยนี่ เฮ้ย นี่นี่นี่โอเค ส่งไป เอ้า นี่ครับผมไป ส่งไปแล้วก็รอครบ1ชั่วโมงเราก็จะได้ของตามนี้นะฮะ โอเค มีเรื่องของหอฝึกทักษะด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่หอที่15นะฮะ คือทีมเขาเนี่ยเริ่มเก่งละ เห็นไหมโอ้โห คือเราดูตรงนี้นะว่าทีมเขาเก่งขนาดไหนก็คือดูเรื่องพลังนะคือตอนนี้เขาพลัง 29,000คือผมเพิ่ง 24,000เองนะท่านผู้ชม นี่คือ 27,000เองก็ยังสู้พอไหวอะแต่แค่ก็น่าจะจุกๆอยู่ โอเค งั้นผมยังไม่เล่นแล้วกันนะ มีเรื่องการล่าสมบัติด้วย อันนี้ก็คือผมก็เล่นไปแล้วนะฮะ ก็เลยไม่มีอะไรจะ cast ให้ดูนะฮะท่านผู้ชม โอเค มียกทัพ อันนี้คือเป็นโหมดธรรมดาของเรานั่นเองเนี่ยผมกดท้าสู้ให้เลย นี่ผม เราก็จัดทีมเลยวางกลยุทธ์เลย คือผมแนะนำเนี่ย อันนี้ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัวที่ปั้นสุดๆเนี่ยแนะนำไว้ข้างหลังนะ แล้วก็ให้ตัวที่เป็นตัวแท้งเนี่ย อย่างไอเนี่ยตัวแท้งของผมนะ ก็คือเอามาไว้หน้านะประมาณนี้ เดี๋ยวกด battle กันเลยดีกว่า โอเค สเปคเกมนี้มันกินสเปคไม่ค่อยเยอะนะ ก็คือใครที่เครื่องไม่ได้แรงมากก็สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชม มาตีไปก่อนฮะ เรียบร้อยผมเอลพีด้าผมจะ ultimate skill ไป ฝนน้ำแข็ง ฝนผนึกน้ำแข็ง โอเค ใส่ครับผมจังหวะนี้ครับผมยิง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 โอเคฝั่งเขาได้ตีกลับมาฮะ เอลพีด้ายิงน้ำแข็งไปหนึ่งที โอเคครับผมไล่โจมตีไล่โจมตี เห็นไหมไอตัวเนี้ยlight base ใช่ไหมคือถึกมากนะ โดนตีตั้งหลายรอบคือเลือดก็ยังไม่ลดถึง 50%เลยนะท่านผู้ชม โอเค victory ฮะ ระบบแนว turn-based ประมาณนี้นะสำหรับท่านผู้ชมถามสมมติแล้วเกแล้ว Tower Defense อยู่ไหน Tower Defense จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ถึงละ อันนี้คือ Tower Defense เดี๋ยวผมกดให้ดู โอเค นี่ครับผม มันให้เลือกตัวละครละ โอเค ผมเอาอันนี้เอาแล้วกัน ไป กดเล่นกันเลย นี่ฮะ มา Tower Defense ละ โอเค เราก็ต้องดูนะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมาทางไหนฮะ คือฝั่งศัตรูมาทางสามด้านเลยนะท่านผู้ชม คือเราก็ต้องเอาตัวเก่งๆไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ให้มันคุมทั้งสามด้านนะ แล้วพอเราก็กด play แล้วฮะ โอเคครับผมมาเริ่ม นี่ผมแล้วมันมีหลอด mana ให้เราด้วยนะ นี่เป็น mana ฮะ ให้เราไล่ skill เดี๋ยวผมไล่ดูไหมรอให้มันจังหวะคุ้มๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมไล่ดู จังหวะนี้แล้วกันนะ โอเคไล่ฮะ มังกรคำรามตึกตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เป็นตัวที่แช่แข็งดีเลย โอเค เดี๋ยวเรียกตัวละครมาให้หมดเลยแล้วกันนะ โอเค มาเฮ้ยจะหลุดแล้วเนี่ย จะหลุดแล้วเนี่ย โอเค รวมไว้ก่อน เฮ้ย จะหลุดไหมเนี่ย ยังไม่หลุด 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 เฮ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย อย่าหลุดเฮ้ยอย่าหลุดนะ ใจเย็นเลยนะ โอเค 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 แป๊บนึง ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ ยังได้อยู่ เอาตัวนี้มาเลย โอเค ไม่หลุดนะ เอลพีด้าเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากนะท่านผู้ชม คือตัวนางเนี่ยจะมี passive คือไม่ใช่ passive ดิจะมี skill แช่แข็งนะ เราไม่ต้องกด ulti ก็ได้นะ โอเค มาครับผม ตอนนี้ mana ยังพอใช้ได้ผมก็ยังไม่กด ulti แล้วกันนะ โอเครอผมดูเซิงดูเอ้ยดูเซิงอะไรกูดูเซิง <laughs> ดูทรงฮะโอเคกด up สามารถกด up ตัวละครได้ด้วยโอเคผมจะ up ตัวเก่งๆแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้อันนี้ด้วยโอเค จังหวะนี้ฮะฝั่งศัตรูเริ่มมาไอตัวนี้ตัวเก่งผมใส่ skill นี่ไหม ใส่ skill ตรงนี้ฮะเป็นการติดพิษนะนี่เราก็จะติดพิษของเราไปเสร็จแล้วก็ ตัวนี้เลยไลท์เบสทำการติด stun ฮะช่วงระยะหนึ่งนะไม่ได้นานมากโอเคผม ไปไปไปเสร็จแล้วก็เอลพีด้าครับผมมังกรน้ำแข็งโลกันเรียบร้อยแช่แข็งไปหนึ่งจังหวะฮะ โอเคแล้วก็ไอ้นี่ skill อะไรไม่รู้ โอ้โหอะไรเนี่ยโอเค เสร็จผมชนะครับนี่ victory เลย โอเคเราก็จะมีบอกนะว่าใครได้ MVP หุ้ยไลท์เบสผมได้ MVP เฉยเลยว่ะทำไมตัวลูกรักผมอย่างเอลพีด้ามันไม่ได้วะเนี่ย โอเคงั้นเกมนี้เดี๋ยวมันมีการเปิดกาชาด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าโอ้โหปกติผมมาเกมไหนเนี่ยตัวเกมไหนที่มีกาชาผมจะเปิดให้ดูตลอดใช่ไหมผมก็ได้ทำการดองมาที่เรียบร้อยนะโอเคใน ดองมาที่37ใบนะฮะ37ใบก็ถ้าเกิดตีเป็นราคาเพชรก็ประมาณ 6,000 กว่าเพชรนะ 6,000 ถึง 7,000 เพชรนะค่อนข้างเยอะเลยโอเคเดี๋ยวตัวละครที่ผมอยากได้คือประมาณนี้นะไอ้พวกนี้คือตัวละครที่มันเก่งหมดเลยนะผมก็เลยเลือกมานะ โอเคไป ไปกดกันเลยรับสมัคร10ครั้งจะได้ฮีโร่หายาก1ตัวแน่นอนโอเคขอเฮ้อะตัวดีๆในนี้สักตัวหนึ่งถ้าเกิดเป็นคลาสดวงตาเนี่ยจะดีมากไปกด10ครั้งแรก โอเคครับผมตึ๊ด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 โอเคจะเปิด auto เลยอะไรเปิดทีละใบ เปิดมาก็ตัวกากเลย กากอีก ฮึบกาก โอ้ยอันนี้ยังดีอยู่อันนี้ยังดีอยู่ฮึบโอ้โหทรงมันเริ่มเค็มๆนะเปิด auto ไปเลยดีกว่าจุบจุบจุบอึ๊บ เย็ดอะไรเนี่ยโหบอน่าใช่นะอัศวินวิญญาณฮะ โคตรเท่ว้าวได้ตัวหายากมา1ตัวนะท่านผู้ชมไปเราไปกันต่อดีกว่าไหม โอเคไปกันต่ออีกสัก10ใบเลยละกันเปิด ตำนานต้องมาแล้วล่ะเปิด auto จึบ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 มีกลิ่นผมว่ามีกลิ่น โอ้โหตัวอะไรเนี่ยกอบบินโน1เซนซอร์ว้าวเป็นสายอะไรสักอย่างโอ้โหท่านผู้ชมผมขอเถอะตัวเนี้ยอยากได้มากเนี่ยตัวเนี้ย มาอีก10ครั้งเลยละกันปุ๊บตึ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 บมีกลิ่นผมว่ามีกลิ่นจริงไปเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ ผมว่าตัวหายากไอตัวตำนานเนี่ยเลยท่านผู้ชมปุ๊บ เยสเค ตัวหายากแบบอันนี้คือตัวที่สามารถพัฒนาการมาเป็นตำนานได้นะ โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะยอดนักดาบจานเหยียนโอเคโอ้ได้ตัวดีมาฮะแล้วก็เราก็จะได้ตัวหายากหนึ่งตัวใช่ไหมอ้าวไม่ได้ตัวนี้ฮะ นี่สำหรับคลาสตัวละครก็ประมาณนี้นะคือผมได้ตัว ตำนานมา2ตัวคือตัวที่เขียนว่าตำนานเนี่ยคือสามารถพัฒนาการเป็นขั้นตำนานคือขั้นที่สูงที่สุดของเกมนี้ได้นะผมก็ได้มา2ตัวนะ เจ๊เคโคตรเท่อะ สุดจัดสวยนักดาบจานเหยียนเป็นสาย อะไรเนี่ยเป็นสายเหมือนพระอาทิตย์นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายพวกนี้เขาเรียกว่าสายอะไรกัน โอ้ my god สุดยอดได้สายนี้มาโคตรเท่เลยว่ะ นี่ผมเห็นไหมคลาสหายากมันก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้มันดูแปลกๆใช่ไหมอันนี้แม่งเท่มากโอเคอัพให้สุดเลยกันผมเตรียมของดองไว้ละโอเคอัพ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  อัพผมจัดเต็มผมบอกเลยตัวนี้ผมอัพสุดอัพไปเลย จึบจึบไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะน่าจะเก่งอยู่แล้วคลาสตำนานเนี่ย จึบจึบโอเคอัพไปอีกขั้นหนึ่งเลยของที่พี่เตรียมมาเพื่อน้องอย่างเลยนะเนี่ย อัพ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 โหแสนหนึ่งพอไหมเนี่ย แสน EXP ฮะไม่น่าพอว่ะ จึบจึบจึบโอเค พัฒนาไปอีกเปิ้ง สวย สุดผมบอกเลยอะตัวนี้เอาสุด สุดขอพ่อ50จังดีมาเย็ดเคได้แล้วว่าใส่อุปกรณ์โอ้โหทำไมอุปกรณ์ไก่อย่างเนี้ยอุปกรณ์เขียว <laughs> เขียวกับฟ้า ไม่เท่เลยว่ะ โอเค นี่ตัวละครที่ผมได้มานี่มีตัวพวกนี้ด้วย ตัวพวกนี้ก็สามารถเวลาเราได้ตัวละครอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมมากดรับเพชรกันล่ะ โอเคเดี๋ยวกดรับเพชรอีกหน่อยนี่อันนี้ตัวใหม่ตัวพวกนี้ก็เล่นได้นะเป็นคลาสอะไรเนี่ยคลาสตำนานเหรอตำนานมาธรรมดาอันนี้อมตะนะอ๋อผมพูดผิดดิมันต้องเป็นคลาสอมตะที่คลาสที่สูงสุดนะผมพูดผิดเลย โอเคนี่มีตัวนี้ด้วยตัวอะไรเนี่ย มันดูแปลกๆว่ะไอตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะใช่ว่าไม่เล่นเล่นไม่ได้ ตัวนี้เหมือนอากาศเลยว่ะ โคตรเท่เลยว่ะน้องๆ สวย นี่มี quest ด้วยให้รับ quest คือสำหรับใครที่อยากโหลดก็พิมพ์ใน Play Store ได้เลยนะ Ace อะไรวะ Acedefender นะ โอเคเฮ้ยมีตัวแจกฟรีป่ะคลาสดีเยี่ยมไม่เท่าไหร่อ่ะคลาสดีเยี่ยมหลังๆเริ่มไม่ค่อยเก่งฮะ โอเคอาเธอร์ว้าว นี่ไอของนี้ก็จำเป็นโอเค งั้นเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวเราเฮ้ยอันนี้มันดูโฆษณาฮะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อรับเพชร สำหรับสายเติมอ่ะตัวละครที่ผมอยากจะแนะนำให้เติมมันมีอยู่นะท่านผู้ชม แต่ผมหาไม่เจอแล้วว่ะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคเก็บของกันแล้วกัน สวยฮะเดี๋ยว งั้นถ้าเกิดผมหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม นี่ตัวละครพวกนี้โอ้โหแต่ตัวละครพวกนี้คือผมก็แนะนำให้เติมแหละแต่แค่แบบ มันแพงเกินไปอ่ะก็คือ <laughs> ก็ไม่แนะนำแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากดเล่นอีกสไตล์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะคือผมได้ตัวละครใหม่ก็จัดหน่อยแล้วกันตัวนี้เป็นตัวสายไอ้นี่ฮะ สายอะไรเนี่ยดวงอาทิตย์ ผมไม่แน่ใจนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันโอเคงั้นเราเอาตัวนี้ออกแล้วกันนะฮะแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนเรียบร้อยพลังขึ้นมา 35,000 โคตรเยอะ โอเคจังหวะนี้ฮะปุ๊บฟันไปหนึ่งโอ้โหฟันทีเดียวตาย สวยเดี๋ยวเราดู ulti ตัวใหม่ที่ผมมาได้มานะ ดุบเอวิด้า ulti ไปหนึ่งทีปุ๊บปุ๊บเฮ้ย เย็ดเค ขอยาบเลย แม่ง skill หมู่ คือผมต้องการสักตัว skill หมู่มากๆ เราได้มาเลยครับผม เจ้ามังกรมาสู้กับฉันสิ โอเค โอ้ งั้นเอาเป็นว่า <laughs> สำหรับคลิปเกมนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะเกมนี้ผมอาจจะได้ทำต่อนะ คือค่อนข้างน่าสนใจเลย แล้วก็มีเรื่องเพื่อนเลยนะ คือตอนนี้ผมก็รับเพื่อน อุ้ย ตัวไอ้คนนี้แม่งก็มีตัวละครเดียวเหมือนกันเลยว่ะ เย็ดเคโคตรเท่เลย โอเค เพื่อนแม่งเล่นกันเวอร์มากนะ เวลกัน27แล้วเนี่ย โคตรสุด อู้อันนี้เป็นตัวละคาร์ดหายากนะ อู้อันนี้ก็หายากเหมือนกัน อู้มันเล่นมีมหากาพย์แล้วอะ โอเค